สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลลำลูกกานะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อสองปีที่แล้วท่านอดีตรักษาการผู้อำนวยการได้เคยปรึกษากับพี่ไมค์ไว้ว่า
อยากจะขยายโรงพยาบาลลำลูกกา ก็อยากได้ตึก ห้า ชั้น ได้ทำการของงบไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ก็รออยู่ ผมก็เลยช่วยผลักดันในสภาให้อีกด้วย
เรื่องที่สองนะครับโรงพยาบาลลำลูกกานะครับตรงนี้เนี่ยประชาชนแจ้งว่า สามสิบ ปีไม่มีการขยายเลยนะครับอยากจะให้มีการขยายเพิ่มเติมแล้วก็ประชาชนชาวลำลูกกาเนี่ยสามสิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง เท่า สาม เท่าแล้วนะครับโรงพยาบาลมีแค่ สามสิบ เตียง เวลาจะขยายนะครับตึกตรงนั้นนะครับตึกพระออสก็คือรับเงินบริจาคจากวัดนะครับมาขยายตึกแต่ไม่มีงบจากรัฐบาลลงไปให้นะครับเวลาจะซ่อมแซมก็มีปัญหานะครับไม่มีเงิน แล้วล่างขวานะครับเป็นรพสตที่จะสร้างก็ขอบริจาคจากประชาชนอีกนะครับที่ดินขอบริจาคราคาตึก สิบห้า ล้านก็ขอทำผ้าป่ามานะครับล่าสุดนะครับโรงพยาบาลอยากจะสร้างตึก ห้า ชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ เตียงนะครับงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทขอไปทางกระทรวง ก็ขอมาหลายปีไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับอยากจะให้ท่านได้พิจารณาโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็ได้ตึกนี้มาแล้วนะครับ เป็นตึก ห้า ชั้นที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
และเมื่อวานท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำลูกกา ได้มาให้กำลังใจการทำงาน และขอบคุณพี่ไมค์ประสิทธิ์ที่ช่วยผลักดันอีกทางหนึ่ง นับเป็นการร่วมมือกันทำประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวลำลูกกา และพื้นที่ใกล้เคียงร่วมกันค่ะ
ก็สิ่งที่เราทำได้นะครับ เราก็จะช่วยเต็มที่นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ของเรา ติดต่อเรามาได้นะครับ ถ้าเราได้เป็นสสเราผลักดันเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ประสิทธิ์เบอร์หก ปทุมธานีเขตแปดนะครับ จากพรรคประชาชน เราเอาจริง